ทำความสะอาด เตาหม้องไว้เตาค่ะ เช็คคลิปไปนำอัดคลิปแล้วกำลังเช็คคลิปพร้อม เช็ดซื่อๆเดี๋ยวเขาก็ต้องเอาไปถิ่มอยู่แล้ว แต่ว่าเช็ดให้เขายกง่ายขึ้นนะคะสำหรับเตาเก่า มันฝังแน่นมาก นานนมต้องใช้เวลาค่ะ ในการขัดมันออก เตรียมสถานที่ไว้เดี๋ยวเราจะเอาเตาใหม่มาเขาเดี๋ยวเขาเอาเขามาให้แล้วก็มาติดตั้งให้นะคะ นี่คือปลั๊กสำหรับเสียบ ตัวนี้ก็สิได้เอาถิ่มเห็นบ่มันเก่ามันมีแต่ยาสูบพ่อใหญ่แล้วมันพังแล้วนะคะ เอาสกอตเทปติดไว้ เดี๋ยวเปลี่ยนทั้งชุดนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยทำความสะอาดก่อนแป๊บหนึ่งในขยะที่เก็บออกมานะคะถือว่าโอเคแล้ว ลองที่จะเอาใส่ได้สิยัดเตาเก่ากลับมาก่อนนะคะ นี่คือร่องรอยการขัดออก ถามว่ามันยังใส่ได้บ่ใส่ได้อยู่แต่แม่น้อยก็อยากเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตรงนี้มันมีรอยร้าวแน่แล้วนะแม่น้อยย้านไฟดูดนะ หัวนี้แม่น้อยใส่ดูมันก็สุดสภาพแล้วค่ะ มัน40กว่าปีแล้วค่ะ เตานี่ ถามว่ามันยังดีบ่ดีค่ะ ยังอบยังเฮ็ดหยังได้ดีเลยเพราะยี่ห้อเขามันดีค่ะยี่ห้ออิเล็กโทรลักเนาะอันใหม่ที่แม่น้อยไปสั่งมาเนี่ยก็เป็นของอิเล็กโทรลักค่ะ เดี๋ยวสิเอิ้นพ่อใหญ่มาซอยกันเอาเข้าบัดนี้เคลียร์แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวกวาดพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเอาเข้ากันอะ Vänta, jag måste ta det i först.
Ja.
เออเอา Jävla svårt.
Mm.
โอ้ย Har din cigarett också.
Jag måste tappa.
อย่าสูบเฮียลง Inte komma i det, jagเก็บโกโก้เศษมันหลายอย่าเปล่าเข้ามากดก่อน
You have lite more. I can take another day.
What lite mer? Den där bara flytta platt. Jag har städat länge sen. Jag har ju klart så länge.
Ja, ja.
Okej.
Vara feta de nya, för de kan
Ja.
laga.
Ja.
Att det okej, vi behöver inte, jag tar det alla här i skåp. Jag har gör klart. De kan laga först, sen jag kan städa efter igen.
Ja.
โอเค โอ้ย เสร็จแล้วเพิ่นบอกว่าให้อันทำความสะอาดอันเครื่องน้ำหม่องปล่องไฟ เดี๋ยวว่าสิว่าทำหยังฉันเฮ็ดเบิดแล้ว ฉันเฮ็ดแต่โดนๆแล้วอันนั้นน่ะ เพราะว่าฮู้อยู่ว่าเขา มันใกล้สิเทศกาลพี่น้อง เขาก็ทำความสะอาดบ้านนะ คริสต์มาสนี่เขาก็ทำมารื้อบ้านเทื่อนึง เสร็จแล้ว เอาอันของออกจากตู้มันบ่แม่นเพราะว่าปล่องไฟมันขึ้นตู้นี้ ตู้นี้นะคะ มันมีแต่อัน อิหยังเอิ้นแจกัน เดี๋ยวค่อยเขามาเฮ็ดแล้วก็รื้อเอายกแจกันลงมาตั้งแต่กระจก เดี๋ยวตัวนี้ก็เอาถิ่มไปเลยค่ะ มันเก่าแก่ค่ะ 40 กว่าปีแล้ว แม่น้อยขัดเด้นี่ ขัดดูแลตลอดที่มาอยู่นี่ 11 ปีที่อยู่บ้านหลังนี้ นี่ดูแลทำนุบำรุงไว้ ที่จริงหม่องนี้ก็สิล้างไว้อยู่ ถึงมันสิเอาไปถิ่มก็ต้องล้าง มันสะอาดไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าเขายกเขาก็สิบ่เปื้อนนะ ผู้เขามาเอาไปถิ่มให้เฮานะ ผู้เขาเอามาให้ เพราะว่าบริษัทเขาเอามาติดตั้งให้เฮาแล้ว เขาเอาไปถิ่มให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวแค่สั่งเขาบัดนี้แล้วก็เขาก็สิกำหนดมื้อมาส่งเฮานะคะ อยู่นี่บ่แม่นซื้อปุ๊บมาสั่งปั๊บมันแล้ว อันซื้อปั๊บมาส่งปุ๊บ แล้วแต่ว่าเขามีคิวบ่นะคะ ถ้าเขาบ่มีลูกค้าหลายเขาก็ให้คิวเฮาไว้ คันเขามีลูกค้าหลายเขาก็รอตามคิวค่ะ เขาก็สินัดเวลามาส่งเฮา เฮาก็อยู่บ้านรอรับของค่ะ เพราะว่าเขาต้องมาติดตั้งนะคะ เนี่ยตัวพัดลมนี่มันโสโครกมากค่ะ มันข้อสิเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่สูบยาใส่ แม่น้อยรื้อลงมาล้างจนขี้คร้านแล้วนะคะ จนคือหยังรังผึ้งมันตันหมดแล้วค่ะ มันเสียหมดแล้ว ฟอยล์ที่มันเป็นสั้นๆสำหรับกรองอากาศน่ะ มันพังหมดแล้ว แล้วก็เวลาเฮ็ดกับข้าวเนี่ยมันก็แทบจะบ่ดูดกลิ่นแล้วนะ ก็เลยคุมเรา เดี๋ยวเฮารอมาเบิ่งตอนที่ว่าเขาเอาอันใหม่มาติดตั้งให้เนาะ บรรยากาศบ่าย 2 บ่าย 2 นะจ๊ะ เฮามาสั่งของละค่ะ หลังจากทำความสะอาดสถานที่ไปแล้ว เดี๋ยวมาสั่งของเบิ่งว่าเฮาสิได้มื้อใดเนาะ เพราะว่ามันใกล้เทศกาลละ เริ่มอาทิตย์หน้าก็เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้ว บ่รู้ว่าบริษัทเขาสิสามารถส่งให้เฮาก่อนได้บ่นะคะ ผ่านบ้านลูกชายพ่อใหญ่แล้ว นี่แยกเข้าบ้านลูกชายพ่อใหญ่ค่ะ พวกเขา เฮาสิไปข้างหน้า หม่องหลังแดงๆ พุ้นนะคะ หม่องเฮาสิซื้อ หม่องหลังแดงๆ ธงสีฟ้าอยู่ข้างเทิงหลังคานี่ค่ะ หม่องเฮาสิมาซื้อ โอ้ย แม่น้อยกินยาแก้เจ็บหลัง เมื่อวานนี่มุดตู้ทำความสะอาดหม่องเอาเตามาวางแล้วมันเจ็บ ช่องมันแคบอะค่ะ เฮาโตใหญ่เนาะ เฮาอ้วน หมุนเข้าไปเฮาก็เจ็บ หลังจากเช็ควัตต์ของไฟ เช็คของขนาดเตาเรียบร้อยแล้ว กลับมาสั่งแล้วจ้ะ นี่ค่ะ บริษัทมันนะคะ แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้ถ่ายทางในให้เบิ่งเนาะ ถ่ายให้เบิ่งได้แต่ทางนอกค่ะ เข้าไปสั่งก่อนนะจ๊ะ สั่งแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสินค้าเนี่ยเขาต้องสั่งจากบริษัทใหญ่มาให้นะคะ ตรงนี้เป็นโชว์รูมนะคะ ก็เขาบอกว่ามื้อนี้แม่น้อยมาวันพุธเนาะ วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์เขาสิโทรศัพท์ไปบอกอยู่บ้านนะคะ ว่าของมาแล้ว แล้วก็อาทิตย์หน้าสิไปติดตั้งให้นะคะ ก็ค่าเตาค่าหยังเบ็ดเสร็จแล้ว ค่าเตาชิ้นหนึ่ง ค่าเตา แล้วก็ค่าพัดลมดูดอากาศ แล้วก็ค่าเตานี่ 6,000 ค่ะ ค่าพัดลมดูดอากาศนี่ 1,700 ค่าเขาขนไปส่ง แล้วก็ค่าติดตั้งอะ 800 แล้วก็ค่าเขาขนทิ้งนำเนาะ เขาขนเตาเก่า ขนพัดลมเก่าเฮาทิ้งพร้อมๆ เรียบร้อย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จั่งมาเบิ่งกัน แม่น้อยสั่งไปแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งอะค่ะ สั่งแล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้พ่อใหญ่ลืมครีม ลืมครีม แม่น้อยก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยๆ มาเอาทีหลังก็ได้ จ่ายเงินแล้วเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่คาคุย แม่น้อยก็คาแต่ย่างเบิ่งของ บ่ได้เบิ่งนะ ว่าพ่อใหญ่จ่ายเงินอีหยังแหน่ แต่บ่ยากดอก ครีมมันมีอยู่แล้ว มาซื้อเอาเลยก็ได้ 135 โครนหนึ่ง เอาเตา เอาพัดลมไปติดตั้งก่อน เพราะว่าที่แม่น้อยอยากซื้อครีม เพราะว่าหนึ่ง มันน่ะทำความสะอาดง่ายกว่าที่เราจะเอาน้ำยาธรรมดาล้าง เพราะว่าเราก็อยากถนอมของเฮานำเนาะ ของเฮาใหม่ เฮาก็อยากทะนุถนอมให้มันใช้ได้โดน เหมือนของพ่อใหญ่เพิ่นก็ถนอมไว้ เพิ่นก็ใช้ได้โดนถึง 40 กว่าปีเนาะ เตาน่ะ พร้อมกันเลยกับเพิ่นซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะ ก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน วันศุกร์เดี๋ยวเขาสิโทรไปอีกเทื่อนึง แล้วก็เขาหวังว่าบ่โดนดอก ประมาณอาทิตย์หน้าก็สิไปติดตั้งให้เฮาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แม่น้อยก็อยากให้มันได้ไวที่สุดแหละ แม่น้อยรำคาญหงุดหงิด คันว่าซื้อหยังน่ะอยากซื้อเลย แต่ว่าอยู่นี่มันซื้อเลยบ่ได้เด้อค่ะ ซื้อเลยบางอย่างน่ะ ของบางอย่างในบริษัทจั่งซี้ ถึงเฮาสิมีแต่ก็ต้องรอช่างนะคะ อันนี้เตาอะมีแล้วนะคะ สำหรับเตาอยู่บริษัทเนี่ยมีแล้ว เตาอยู่เนี่ยมีแล้ว แต่ว่าขาดพัดลมอะค่ะ พัดลมดูดอากาศ ซึ่งเขาจะต้องไปสั่งมาจากศูนย์ใหญ่ให้ ก็ใช้ระยะเวลา มื้อนี้เขาสั่งเลยทันทีนะคะ ก็คงสิมาประมาณวันศุกร์ค่ะ ของเดินทาง 2 วันเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็รอเวลาของช่างค่ะ เขาก็เลยเดี๋ยวสิบุ๊กเวลาให้เทื่อหนึ่งนะคะ การซื้อของอยู่ต่างประเทศ มันซื้อแล้วบางสิ่งบางอย่างยกกลับบ้านได้เลย ไปติดตั้งเอาเอง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาซื้อ เฮาให้ช่างเขาไปติดตั้งให้เนี่ย เฮาก็ต้องรอนะคะ รอตามคิว ถ้าเป็นการซื้อใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างนะคะ มันก็บ่ยากบ่ง่าย แต่ว่าอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดก็ซื้อห่อกลับบ้านได้เลย และยิ่งเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์จั่งซี้นะคะ ถ้าเฮาซื้อเนี่ย เขาบ่ได้เฮ็ดให้เฮาคือเมืองไทยนะคะ เฮาซื้อเฮาก็สิได้แต่ของ ได้กล่องมา แล้วเฮาก็มาเฮ็ดเอาเองค่ะ ตั้งระบบเอง เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เอง คอมเหมือนกัน มาเปิดมาตั้งรหัสเอาเองนะคะ เขาบ่ได้บริการเหมือนเมืองไทย แล้วเจ้าซื้อคอมเจ้าก็ได้แต่คอม เจ้าซื้อโทรศัพท์เจ้าก็ได้แต่โทรศัพท์ บ่ได้มีของแถม บ่ได้มีปลอกโทรศัพท์ บ่มีนู่นบ่มีนั่น บ่มีฟังก์ชันหรือโปรโมชั่นใดๆ ซึ่งแบบของแถมอิหยังต่างๆนะคะ ซึ่งบ่เหมือนเมืองไทยนะคะ เมืองไทยนี่เฮาย่างเข้าไปนะ เฮาอยากได้หนัง เขาเชิญเฮานั่งสบายๆ เขามาบริการให้เฮาเรียบร้อย ล็อกอินให้เฮา เปิดให้เฮาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ อย่างคอมจั่งซี้ เฮาซื้อปุ๊บ เปิดตั้งโปรแกรมให้ อิหยังบ่มีเฮาอยากได้เขาเฮ็ดให้ บริการเต็มที่ ของแถมของหยังหลายนะคะ อย่างเมืองไทย แต่อยู่นี่บ่แม่นนะคะ นี่ก็เป็นการซื้อของในต่างประเทศอะค่ะ ถ้าบางคนเป็นช่างเอง ซื้อปุ๊บเขาก็เอากลับบ้าน เขาไปติดตั้งเองก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็บ่ต้องรอเนาะ อย่างพวกแม่น้อยกับพ่อใหญ่นี่ก็ต้องรอช่าง บ้านน้องผู้ชายพ่อใหญ่ค่ะ อยู่บ่ห่างกันค่ะ ย่างมาก็ประมาณ ถ้าย่างก็ 3-4 นาที 5 นาทีไป ย่างเล่นๆมา ยามพวกแม่น้อยเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องรอค่ะ รอให้เขาไปเฮ็ดให้นะคะ ก็บ่แพงค่ะ เพราะว่าเขายกของขึ้นไปให้เฮา แล้วยกของเก่ามาทิ้งให้เฮาพร้อมจั่งซี้ เฮาก็บ่สะดวกทั้งคู่ เพราะมันอยู่เทิงอพาร์ตเมนต์เนาะ การที่สิยกขึ้นยกลงก็ลำบาก ขนาดเมื่อวานไปเช็ดก็ยังลำบาก ก็เดี๋ยวค่อย ก็บอกเล่าเป็นบางเรื่อง เดี๋ยวเข้าไปคุยกับน้องก่อน บ่เคยได้มาหาเขา 2-3 เดือนแล้วนะคะ เขาตั้งต้นคริสต์มาสแล้ว Tomten <laughs> Börjar nu <laughs> เริ่มแล้ว บ้านน้องชายเราเริ่มตั้ง tomten แล้ว ไปละจ้า หนึ่งความฮัก หนึ่งความปรารถนาดีนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ